มากเลยนะคะ มีขลดช่องด้วยค่ะ ดูค่ะอาหารหวานคาวค่ะ นี่ค่ะ น่ากินน่าทานมากเลยนะคะ มีขลดช่องด้วยค่ะ ดูค่ะอาหารหวานคาวค่ะ นี่ค่ะ น่ากินน่าทานอาหารกันตามอัธยาศัยนะคะ ดูนะคะอาหาร โอ้ยยายยำปลาดุกฟูใช่ไหมนั่น โอ้โห น่ากินอาหารกันตามอัธยาศัยนะคะ ดูนะคะอาหาร โอ้ยยายยำปลาดุกฟูใช่ไหมนั่น โอ้โห น่ากิน อร่อยไหมโอ้ย พระฉันเสร็จเราก็ รับประทานต่อเลยค่ะ นะ อ่าเรียบร้อยวันนี้มากเลยนะคะ มีขลดช่องด้วยค่ะ ดูค่ะอาหารหวานคาวค่ะ นี่ค่ะ น่ากินน่าทาน มีต้นบักเมาค่ะนี่ค่ะ นี่มีต้นบักต้นมั่งคั่งว่าบ้านเฮาเอิ้นบักสะมังกันค่ะ นี่ค่ะ อร่อยไหม โอ้เสร็จแล้วเขาเก็บให้เรียบร้อยเลยใช่ไหม อ้ายต้นบักเหมาด้วยเนี่ย นะมันมีลูกให้กินไหมเนี่ยเนี่ยบักเหมาแม่นบ่
แม่น
เออ
เอื้อยซื้อมาอย่างแพง
ต้นบัก เหรอเออ ส่งพระกลับวัดแล้วค่ะ พวกเราก็รับประทานกันต่อนะคะ นี่ค่ะ บริเวณบ้านนะคะ มากๆค่ะดูนะคะดูค่ะ อาหารหลากหลายนะคะ นี่แหละค่ะ ส่งพระกลับบ้านแล้วนะคะโอ้ยส่งพระกลับวัดแล้วค่ะ ก็พวกเราก็มาทานอาหารกันค่ะ ทาน อยู่แถวคลองห้าค่ะ คลองห้าธัญบุรีนะคะพี่น้องเอ้ย มาค่ะมามาทานอาหารหวานข้าวนะเรียบร้อยวันนี้ โอ้เสร็จแล้วเขาเก็บให้เรียบร้อยเลยใช่ไหม อ่าเรียบร้อยวันนี้ มีต้นบักเมาค่ะนี่ค่ะ นี่มีต้นบักต้นมั่งคั่งว่าบ้านเฮาเอิ้นบักสะมัง พูดได้เหรอ ฮะ อ๋อ โอ้เสร็จแล้วเขาเก็บให้เรียบร้อยเลยใช่ไหม อาหารกันตามอัธยาศัยนะคะ ดูนะคะอาหาร โอ้ยยายยำปลาดุกฟูใช่ไหมนั่น โอ้โหน่ากิน
เอิ้นมัน
บักมังเออ
อ่าอันนี้เขาเรียกต้นหยังก่อน
มังคั่ง
มั่งคั่ง
เออ
ภาษาไทยบ่ป่ะ
เออ เนี่ยเป็นต้นบักสะมังมังคั่งโอ้ยนี่นะ วันนี้ก็ มือสันวันดีจ้าโอกาสดีค่ะทำบุญบ้านนะคะ เป็นบ้านหลานชายเนาะมากๆค่ะนี่นะคะดูค่ะ อาหารหลากหลายนะ อร่อยไหมกันค่ะ นี่ค่ะ อ่าเรียบร้อยวันนี้ ส่งพระกลับวัดแล้วค่ะพวกเราก็รับประทานกันต่อนะคะ นี่ค่ะบริเวณบ้านนะคะ กระเป๋าฉันกระเป๋าฉันไปแล้วค่ะ ไปหาข้าวทานกันค่ะ เออโห หน่อยเงินไหลท่องไหลมานี่ <laughs> เออ มาค่ะมาทานอาหารด้วยกันนะคะวันนี้ก็ทำบุญบ้านนะคะเป็นบ่อหนองมิน อันนี้บักสะมังค่ะต้นมังคังนะคะเด้อ บักสะมัง โอ้ยต้นภาษาไทยเขาเรียกมังคัง
แถว
เออ
แถวบ้านนอกเขา
ไอ้ต้นบักเหมาด้วยเนี่ย นะมันมีลูกให้กินไหมเนี่ยเนี่ยบักเหมาเนี่ยบ่
แมน
เออ
เอื้อยซื้อมาอย่างแพง
ต้นบัก เหรอ วันนี้ก็ มือสันวันดีจ้าโอกาสดีค่ะทำบุญบ้านนะคะ เป็นบ้านหลานชายเนาะ พูดได้เหรอ อะ
กูเบาหนู
อ๋อ ไอ้ต้นบักเหมาด้วยเนี่ย นะมันมีลูกให้กินไหมเนี่ยเนี่ยบักเหมาเนี่ยบ่
แมน
เออ
เอื้อยซื้อมาอย่างแพง
ต้นบัก ล้อมกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นบ่อหนองมิน อันนี้บักสะมังค่ะต้นมังคังนะคะเด้อ บักสะมัง โอ้ยต้นภาษาเรียบร้อยวันนี้ อยู่แถวคลองห้าค่ะ คลองห้าธัญบุรีนะคะพี่น้องเอ้ย มาค่ะมามาทานอาหารหวานข้าวมากๆค่ะนี่นะคะดูค่ะ อาหารหลากหลายมากเลยนะคะมีขลดช่องด้วยค่ะ ดูค่ะอาหารหวานข้าวค่ะ นี่ค่ะ น่ากินน่าทาน อยู่แถวคลองห้าค่ะ คลองห้าธัญบุรีนะคะพี่น้องเอ้ย มาค่ะมามาทานอาหารหวานข้าวอาหารกันตามอัธยาศัยนะคะ ดูนะคะอาหาร โอ้ยยายยำปลาดุกฟูใช่ไหมนั่น โอ้โหน่ากินอ่าเรียบร้อยวันนี้ มีต้นบักเหมาค่ะนี่ค่ะ นี่มีต้นบักต้นมั่งคั่งว่าบ้านเฮาเอิ้นบักสมังกระเป๋าฉันกระเป๋าฉันไปละค่ะ ไปหาข้าวทานกันค่ะ เออโห อ้ายต้นบักเหมาด้วยเนี่ย นะมันมีลูกให้กินไหมเนี่ยเนี่ยบักเหมาแม่นบ่
แม่น
เออ
เอื้อยซื้อมาอย่างแพง
ต้นบัก เหรอ วันนี้ก็ มือสันวันดีจ้าโอกาสดีค่ะทำบุญบ้านนะคะ เป็นบ้านหลานชายเนาะภาษาไทยเขาเรียกมั่งคั่ง
แถว
เออ
แถวบ้านนอกเขา
มากๆค่ะดูนะคะดูค่ะ อาหารหลากหลายนะโอ้ย พระฉันเสร็จเราก็ รับประทานต่อเลยค่ะ นะ ตั้งหน่อยเงินไหลท่องไหลมานี่ <laughs> มาค่ะมาทานอาหารด้วยกันนะคะวันนี้ก็ทำบุญบ้านนะคะเป็นบอลของมิน อันนี้บักสะมังค่ะต้นมั่งคั่งนะคะเด้อ บักสะมัง โอ้ยต้นพระเป็นบอลของมิน อันนี้บักสะมังค่ะต้นมั่งคั่งนะคะเด้อ บักสะมัง โอ้ยต้นพระโอ้ย พระฉันเสร็จเราก็ รับประทานต่อเลยค่ะ นะ อ้ายต้นบักเหมาด้วยเนี่ย นะมันมีลูกให้กินไหมเนี่ยเนี่ยบักเหมาแม่นบ่
แม่น
เออ
เอื้อยซื้อมาอย่างแพง
ต้นบัก เหรอ นี่แหละค่ะ ส่งพระกลับบ้านแล้วนะคะโอ้ยส่งพระกลับวัดแล้วค่ะ ก็พวกเราก็มาทานอาหารกันค่ะทานมากเลยนะคะมีขลดช่องด้วยค่ะ ดูค่ะอาหารหวานข้าวค่ะ นี่ค่ะ น่ากินน่าทาน โอ้เสร็จแล้วเขาเก็บให้เรียบร้อยเลยใช่ไหม
เออมัง
บักมังเออ
อ่าอันนี้เขาเรียกต้นหยังก่อน
มั่งคั่ง
มั่งคั่ง
เออ
ภาษาไทยบ่ป่ะ
เออ เนี่ยเป็นต้นบักสะมังมั่งคั่งโอ้ยนี่นะ มีต้นบักเหมาค่ะนี่ค่ะ นี่มีต้นบักต้นมั่งคั่งว่าบ้านเฮาเอิ้นบักสะมังกระเป๋าฉันกระเป๋าฉันไปละค่ะ ไปหาข้าวทานกันค่ะ เออโหค่ะ นี่แหละ พระพระกลับวัดแล้วค่ะ เดี๋ยวพวกเราก็จะ ทานกันต่อนะคะอ่าเรียบร้อยวันนี้ อร่อยไหม ส่งพระกลับวัดแล้วค่ะพวกเราก็รับประทานกันต่อนะคะ นี่ค่ะบริเวณบ้านนะคะ นี่ต้นบักเมาค่ะนี่ค่ะ นี่มีต้นบักต้นมั่งคั่งว่าบ้านเฮาเอิ้นบักสมัครอาหารกันตามอัธยาศัยนะคะดูนะคะอาหาร โอ้ยยายยำปลาดุกฟูใช่ไหมนั่น โอ้โหน่ากินค่ะ นี่แหละค่ะ พระพระกลับวัดแล้วค่ะ เดี๋ยวพวกเราก็จะ ทานกันต่อนะคะ อ้ายต้นบักเหมาด้วยเนี่ย ดูนะมัน